เมืองอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน หลากถิ่นท่องงามตา วัดกัลยาหลวงพ่อโต วัดบุคโลพระพักตร์งาม กราบไหว้พระเจ้าตากสินวัดอินทาราม ลือนามงานอาชีพศิลปะไทย สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีเดชาธรแสงอำนาจ ผู้อำนวยการเขตธนบุรี เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาการให้บริการประชาชน ให้ได้รับความสะดวกถูกต้องรวดเร็ว เสมือนดั่งญาติมิตรครับ หัวใจของการให้บริการของเราคือประชาชน
สำนักงานเขตธนบุรี ตั้งอยู่บนถนนเทิดไท แขวงบางยี่เรือ เขตธนบุรี เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ไม่หยุดพักเที่ยง มีการให้บริการนอกเวลาราชการ ในวันเสาร์เฉพาะงานทะเบียนราษฎร และงานบัตรประจำตัวประชาชน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เฉพาะแจ้งการตาย ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ประชาชนสามารถเข้าถึงสถานที่บริการได้อย่างสะดวก มีบริการรถสาธารณะวิ่งผ่านหลายสาย ง่ายต่อการเดินทาง สำนักงานเขตธนบุรี ให้ความสำคัญกับการออกแบบพื้นที่ให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการดำเนินการตามเกณฑ์ด้านกายภาพ มีป้ายสัญลักษณ์ บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการออกแบบผังงาน และระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน เจ้าของงาน เบอร์โทรติดต่อ และช่องทางการติดต่อไว้ มีการออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งาน สะดวกต่อการเอื้อมจับติดแถบเตือนให้ระมัดระวังบริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับ มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และตรวจวัดแสงอยู่สม่ำเสมอ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ มีบริการน้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักรอเพียงพอต่อผู้รับบริการ มีห้องน้ำที่สะอาด และถูกสุขลักษณะตามเกณฑ์มาตรฐาน มีการจัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ มีจุดแรกรับ ในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ คัดกรองผู้รับบริการ ให้คำแนะนำในการขอรับบริการ มีจุดประเมินผลความพึงพอใจนะ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่าย และสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ เกณฑ์คุณภาพ สำนักงานเขตธนบุรี มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้โดยไม่แบ่งแยกเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพตามแนวคิดอารยสถาปัตย์หรือ Universal Design มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อนำมาใช้ประโยชน์และปลูกจิตสำนึก ก่อให้เกิดความร่วมมือจากบุคลากรในหน่วยงานและประชาชน ในเขตพื้นที่ เพื่อลดภาระในการจัดเก็บรวบรวม ขนส่ง และกำจัดขยะได้เป็นอย่างดี กิจกรรมการคัดแยกขยะในหน่วยงาน โครงการไม่เทรวม การขอรับบริจาค ปฏิทินตั้งโต๊ะปีเก่า มีการคัดแยกขยะประเภทกิ่งไม้ใบไม้ ส่งเสริมการลดและคัดแยกขยะที่ต้นทาง มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทนตามโครงการส่งเสริมการจัดทำคาร์บอนฟุตพรินท์ของกรุงเทพมหานคร ตามนโยบายกรุงเทพมหานครปลอดคาร์บอน BMA Net Zero มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ประหยัดพลังงาน โดยการเชิญชวนปิดไฟ 1 ชั่วโมง เพื่อลดโลกร้อน และมีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว จัดภูมิทัศน์และสวนหย่อมภายในสำนักงานเขตธนบุรี เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างต่อเนื่อง สำนักงานเขตธนบุรีมีงานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน โดยมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบของข้าราชการและลูกจ้าง เพื่อปฏิบัติงานตามภารกิจของหน่วยงาน และแต่งตั้งคณะทำงานศูนย์ราชการสะดวก GECC สำนักงานเขตธนบุรี เพื่อมุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกต่อประชาชน สามารถเชื่อมโยงการทำงานร่วมกันให้เกิดการบริการที่มีประสิทธิภาพ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนผู้รับบริการและประชาชนเกิดความพึงพอใจต่อการให้บริการจากสำนักงานเขตธนบุรี มีงานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารการให้บริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ บนเว็บไซต์ของสำนักงานเขตศูนย์ข้อมูลข่าวสารของสำนักงานเขตธนบุรี มีงานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกหลายช่องทาง สำนักงานเขตธนบุรีจัดทำผังแสดงกระบวนการให้บริการแสดงระยะเวลาในการให้บริการที่มองเห็นได้ชัดเจน และแสดงขั้นตอนการดำเนินงานในแต่ละกระบวนงาน และแสดงระยะเวลาในการให้บริการ พร้อมทั้งติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์บริเวณหน้าจุดรับบริการ มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันและสืบค้นได้ง่าย และมีการเผยแพร่คู่มือปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ คู่มือคำถามคำตอบ Q&A และคู่มือสำหรับจัดการร้องเรียนในเว็บไซต์ของสำนักงาน ซึ่งมีการปรับปรุงทุก 3 ปี มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ เพื่อเพิ่มการให้บริการประชาชนเพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการติดต่อราชการเป็นแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ e-form และมีระบบการให้บริการแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ fully digital เช่น ยื่นชำระเงินทางออนไลน์ หรือทางอิเล็กทรอนิกส์ e-payment รับเอกสารราชการ ใบอนุญาตผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-document มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน เช่น เมื่อมีการร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านช่องทางต่างๆ จะมีแนวทางการดำเนินการแก้ไขและติดตามเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์แก้ไขปัญหาภายในเวลา 3 วันทำการ และรายงานผู้อำนวยการเขตทราบ พร้อมแจ้งผลการดำเนินการแก่ผู้ร้องผ่านฝ่ายปกครอง หรือมีการร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านแอปพลิเคชัน Traffy Fondue เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและดำเนินการแก้ไขแล้ว เจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ผู้ร้องทราบโดยตรง มีการจัดทำแผนติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวก เพื่อติดตามว่าศูนย์บริการมีปัญหาอุปสรรค และการดำเนินงานเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวกหรือไม่ มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อลดความซ้ำซ้อนและความผิดพลาดในการกรอกข้อมูล รวมทั้งการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่า เช่น การย้ายที่อยู่ ยืนยันตัวตน แสดงเอกสารสำเนาทะเบียนบ้านร่วมใช้แอปพลิเคชันไทย ID ร่วมกับกรมการปกครอง มีการพัฒนามาตรฐานในการให้บริการ call center ไว้อย่างชัดเจน มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานรับโทรศัพท์ โดยปฏิบัติงานตามคู่มือ call center และมีการปรับปรุงคู่มือคำถามคำตอบของสำนักงานเขตธนบุรีให้เป็นปัจจุบัน จัดทำแผนการบริหารความต่อเนื่อง บูรณาการร่วมกับแผนปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของสำนักงานเขตธนบุรี เพื่อเป็นการเตรียมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่อาจเกิดขึ้น มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ เช่น จัดฝึกอบรม สัมมนาระดมสมอง ศึกษาดูงาน จัดทำคู่มือ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถให้บริการได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว และมีจิตบริการ Service Mind เช่น มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ เข้ารับการอบรม สัมมนา และศึกษาดูงานกับหน่วยงานภายนอก เพื่อเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ กรุงเทพมหานคร สำนักงานดิจิทัล กำลังดำเนินการปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัย ให้ครอบคลุมการใช้งานในระดับเจ้าหน้าที่และระดับหน่วยงานรวมถึงการเข้าใช้งานศูนย์ข้อมูลกรุงเทพมหานคร โดยมีกลุ่มงานความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ในการติดตามแผนความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการ วิธีการจัดเก็บข้อมูลและความน่าเชื่อถือในการจัดเก็บแบบสอบถาม ความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการที่ทางศูนย์ราชการสะดวกจัดทำขึ้น มี 4 ช่องทางคือ 1. การสำรวจเพื่อให้ทราบความต้องการในรูปแบบกระดาษ 2. การสำรวจเพื่อให้ทราบความต้องการในรูปแบบดิจิทัล 3. การสำรวจและจัดเก็บข้อมูลโดย Third Party 4 ผลการประเมินการแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนจากระบบ Traffy Fondue สำนักงานเขตธนบุรี พร้อมแล้วที่จะยกระดับการเป็นศูนย์ราชการสะดวก GECC ที่ได้มาตรฐาน เพื่อที่จะให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกรวดเร็ว และได้รับความพึงพอใจสูงสุด สำนักงานเขตธนบุรี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ